เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงพ่อใหญ่ไหมถ้าได้ยินเสียง กด1มาด้วยนะครับจะได้ทราบนะครับ กาแฟสักแก้วไหมครับพ่อใหญ่ <laughs> พร้อมนะครับ มาดึกไหมครับ ก็มาดึกไหม ฝากชวนเพื่อนๆมาด้วยนะครับ อิมเมจหน้าท่าเรือกด1แสดงว่าชัดเจนนะครับ สวัสดีคุณอมยิ้มนะครับ สวัสดีคุณณรงค์วิทย์นะครับสวัสดี คุณอิมเมจสวัสดีคุณชนัน ชิดานะครับสวัสดีคุณทรงกฎนะครับ สวัสดีคุณณรงค์วิทย์นะครับ ถ้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่ขอเข้าไปดู YouTube แป๊บหนึ่ง วันนี้จะมา10ข้อนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของคณิตด้วยคณิตก็ไม่ยากครับ ถ้าเราได้เนาะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นของกฎหมายนะครับ แล้วก็จะมีข้อแถมข้อหนึ่งนะครับ ตอนนี้เข้ามา65ท่านแล้วนะครับ เริ่มไลฟ์ประมาณ 4 ทุ่ม 9 นาทีนะครับเอาฤกษ์เอาชัย ตอนแรกก็ว่า จะมาไลฟ์ช่วงประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มก็ ทานข้าวอยู่นะครับพอทานข้าวเสร็จก็ ไปดู ไอ้พ่อใหญ่เลี้ยงกบไว้นะครับก็ไปเดินเดินไปดูมันนะครับจะล้อมไว้เนาะปรากฏว่าไปเจองูไปกินกบก็เลยพยายามหาทางกำจัดงู ก็เลยเสียเวลานานนะครับ แต่ก็จับไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันกว้างแล้วก็มันรกด้วย งูมันแคะด้วยมันไม่ให้จับ ว่าจะคล้องคอมันดึงออกมาคล้องไม่ได้ มันดำน้ำหนีไปเลย คุณณัชพรสวัสดีครับคุณจ้าแอลละแมสวัสดีครับคุณโมโม่นะครับสวัสดีครับ คุณเลนนี่กด1นะครับได้ยินนะครับคุณชุติมาสวัสดีครับ คุณ เม็ดไซใช่ไหมครับ เม็ดไซสุนิสานะครับลายมือพ่อใหญ่สวยมากครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้เข้ามาแล้ว73ท่านนะครับอีก3นาที เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะครับไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนกันเอ่ย ฝนตกไหม คุณแป๋วแหววตาหวานนะครับสวัสดีครับ วันนี้หมานไหมครับพ่อใหญ่ <laughs> ไม่หมานครับไม่หมาน คุณนันทพรกด1นะครับแสดงว่าชัดแจ๋วนะครับ สวัสดีคุณณัชพรนะครับ เดี๋ยวขอมาดูทาง YouTube นะครับ YouTube เพื่อนเรา มากัน5ท่านนะครับ เดี๋ยวทักทายใน YouTube ก่อนทำไมมันไม่ขึ้นในแชทเนาะทีนี้ YouTube แหม หาแชทไม่เจอ สวัสดีครับ ใน YouTube เนาะ อ๋อนี่ไง คุณวิภาดาสวัสดีนะครับ คุณกัญญนัทนะครับกด1ชัดเจนนะครับคุณวรัญยูสวัสดีครับ คุณวิภาดาบอกไลฟ์สดสอนทุกๆวันไหนบ้างคะ แล้วแต่อารมณ์นะครับ อารมณ์อยากจะไลฟ์ก็ไลฟ์นะครับ ส่วนใหญ่มันก็แบบบางวันคือ งานเยอะถ้างานเยอะทำข้อสอบในให้คอร์สเยอะแล้วมันไม่ทันก็จะไม่ค่อยได้ไลฟ์ไอทางเพจทาง ช่องนะครับ แต่วันไหนว่างๆงานทำเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะมาไลฟ์แชร์พวกเราอย่างนี้นะครับ โอเค ได้เวลาแล้วนะครับ เพื่อนๆเข้ามา80คนเนาะมันดึกแล้ว เอาแค่นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่ขอลบก่อนนะครับวันนี้เราจะ มาสอนนะครับ จะบอกว่ามาสอนเลยมาบอกดีกว่าว่า พาทำข้อสอบเนี่ยวันนี้เป็นวันที่24แล้วเนาะวันที่24ที่พ่อใหญ่ทำแบบนี้วันละ10ข้อรวมสะสมก็ทั้งหมด240ข้อซึ่งวันที่24เนี่ยตรงกับวันที่16สิงหานะครับ วันนี้วันหวยออก ไม่ทราบว่าใครถูกบ้างนะครับ มีใครถูกหวยบ้างไหม โอเคนะครับ ทีนี้พ่อใหญ่มี10ข้อเนาะเอาข้อ1เลยเริ่มก่อนเลย ข้อ1ถนนสายกาฬสินธุ์กำมะลาไสยเนี่ยมีระยะทาง4กิโลเมตรนะครับต้องการปลูกต้นไม้2ข้างทางนะครับ2ข้างทาง โดยต้นไม้แต่ละต้นมีระยะห่างกัน50เมตรนะครับมีระยะห่างกัน50เมตรอยากทราบว่าต้องเตรียมต้นไม้กี่ต้นนะครับต้องเตรียมต้นไม้กี่ต้นในการปลูกกอไก่80ต้นขอไข่160ต้นคอควาย81ต้นงองู162ต้น พ่อใหญ่ให้เวลาเราคิดสักกี่นาทีดี สัก เอาถึง4ทุ่มดูตรงนี้เด้อ ดูตรงนี้ นะครับตอนนี้ 4 ทุ่ม 11นะครับพ่อใหญ่ให้เวลาถึง 4 ทุ่ม 13 นาทีเพราะว่าจะต้องหัดทำให้มันเร็วเนาะลองทำดูครับว่ากอไก่ขอไข่คอควายหรือว่างองูลองตอบมาดูครับ คุณชนิดาตอบมาแล้ว160นะครับ ผู้บ่าวข้าวหอมกอควายนะครับผู้บ่าวข้าวหอมตอบใหม่ใช่ไหมครับเป็นงองู ลองมาดูนะครับว่าใครจะถูกเนาะ คุณนันทพร160นะครับ คุณเมียโอริสา งองูนะครับ คุณณัชพร162คุณณรงค์วิทย์นะครับ162คุณทรงกฎงองู หลังๆงองูเริ่มมา คุณ เอออนนะครับ สิรินตา162นะครับ ตอบมาแล้ว ฝั่ง YouTube เป็นไงบ้างเอ่ย ฝั่ง YouTube มา12ท่านนะครับตอบมาได้เลยนะครับว่าข้อไหน ได้เวลาเฉลยแล้วเนาะ ตรงนี้มันเป็นวิชาคณิตศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์ก็จะมีข้อยากข้อไม่ยากนะครับส่วนข้อหนึ่งเนี้ยอยู่ในประเภทที่ว่า ปานกลางไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับก็คือว่าวิธีการ สมมุติว่าเราไม่รู้สูตรเลยใช่ไหมเวลาเราทำคณิตศาสตร์นี่ สมมุติว่าเราไม่รู้สูตรเลยต้องทำยังไงพ่อใหญ่แนะนำเลยนะครับก็คือ อย่างเดียวก็คือวาดรูปเลยนะครับ ถนนเส้นนี้มีระยะทาง4กิโลเมตรถ้า4กิโลเมตรเนี่ย4กิโลถามว่าคิดเป็นกี่เมตร4กิโล4กิโลเมตรคิดเป็น ทั้งหมดนะครับก็4คูณ 1,000 เพราะว่า 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลใช่ไหมล่ะก็จะเป็นเท่ากับ 4,000 เมตร ทีนี้เขาบอกว่าต้องการปลูกต้นไม้สองข้างทางก็แสดงว่า ตัวนี้นะครับเนี่ยถนนเส้นนี้นะ ข้างทางที่1อยู่ฝั่งนี้นะครับ ทางที่2อยู่ฝั่งนี้คนละทาง ทีนี้ให้มาดูว่ามัน4กิโลเมตรสมมุติว่าเราก็ตัดเลยเนี่ย ตัดให้มัน4ส่วนเท่าๆกัน ตรงเนี้ยนะครับ ฝั่งนี้ก็ อันนี้เป็น2ส่วนฝั่งนี้เป็น2ส่วน ตัวนี้เป็นกิโลเมตรที่ ที่0เริ่มจาก0ไป1 2 3 4แบบนี้นะครับ ถูกต้องไหม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันกิโลเมตรเริ่มจาก0ไปกิโลเมตรที่1 2 3 4เอาอย่างนี้พ่อใหญ่จะอธิบายก็คือว่า สมมุติว่า ยังไม่ต้อง 4,000 เมตรนะ แต่สมมุติว่าเอาแค่เป็น4เมตรเนี่ย4เมตรต้องการปลูกต้นไม้ ห่างกัน1เมตรเนี่ย คือ4เมตรต้องการปลูกต้นไม้ห่างกันต้นละ1เมตรเนี่ยจะได้กี่ต้นนะครับซึ่งก็คือเราก็นับต้นแรกต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3ต้นที่4ต้นที่5คือ4เมตรน่ะเราปลูกได้5ต้นเพราะว่ามันจะนับต้นแรกต้นนี้ด้วยนะครับดังนั้น ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอคืนจุ๊บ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  ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็คือว่า ให้เราทำอย่างนี้ ใช้สูตรไปเลย จำนวนต้นไม้ นะครับเท่ากับระยะทาง ทั้งหมด ระยะทางทั้งหมด หารด้วย ระยะห่าง นะครับ ทั้งหมดเนี่ยให้บวก1นะครับ แล้วทีนี้คือว่าระยะทางทั้งหมดมันเท่าไหร่ก็คือ 4,000 ตัวนี้นะครับดึงมันลงมา 4,000 หารด้วย ระยะห่างก็คือ50เมตรตรงนี้นะครับหารด้วย50ก็ตัดกันไปเลยตัดเป็นไหม ตัดอย่างนี้ครับ0ตัด0 5 1เป็น5 5 8 40เหลือ80นะครับทีนี้ ก็มาบวก1เป็น81ถูกต้องไหม80 80เนี่ยบวก1เท่ากับ81แต่ใครไปตอบ81คอควายนี่ผิดนะครับ ยังผิดอยู่เพราะว่าเขาคิดแค่ฝั่งเดียว แต่นี่เขาบอกว่าปลูก2ข้างทางไงแล้วก็คูณ2เข้าไปนะครับคำตอบก็คือ162นะครับตอบงองูใครถูกบ้าง ใครถูกบ้างเอ่ย กดหัวใจมารัวๆเลยนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ คือ คนที่เคยทำนี่ก็จะเป็นประมาณว่า มันก็จะง่ายระดับหนึ่งแต่ถ้าใครมาเจอแรกๆนี่ครับ ยังไม่เคยทำเนาะมาเจอครั้งแรกครั้งที่สองอย่างเงี้ย ก็อาจจะรู้สึกว่ามันยากนะครับ โอเคเพื่อนๆเราตอบถูกกันเยอะนะครับ โอเคเข้าใจนะครับข้อ1ผ่านนะเดี๋ยวพ่อใหญ่ผ่านมีใครไม่เข้าใจไหมตรงเนี้ย ถ้าไม่เข้าใจพ่อใหญ่ผ่านนะครับ ผ่านไปข้อ2นะครับข้อ2นะครับพ่อใหญ่แดงขุดสระเลี้ยงปลาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง20เมตร ยาว40เมตรและต้องการปลูกมะขามยักษ์รอบสระโดยปลูกห่างกัน10เมตรพ่อใหญ่แดงต้องปลูกต้นมะขามยักษ์กี่ต้นจึงจะรอบสระนะครับ กอไก่12ขอไข่13คอควาย10งองู60นะครับ ข้อไหนดี พ่อใหญ่แนะนำนะครับก็คือตรงนี้ให้วาดเป็นรูปนะครับวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะได้ทราบเนาะ ว่า สระกว้าง20เมตรยาว40เมตรแสดงว่าเส้นรอบวงสระนะจะเท่าไหร่แล้วก็เราก็มาหารนะครับ คุณณรงค์วิทย์ตอบมาแล้วนะครับ10ต้นคุณชลิตาตอบมาแล้ว12นะครับ ฝั่ง YouTube คุณวิภาดาตอบมาแล้วนะครับ ข้อ1เนาะ162ก็ตอบถูกนะครับ สายชาร์จหายไปไหนเนาะ โน้ตบุ๊กแบตหมดก็เลยไม่ได้ดู ทักทายฝั่ง YouTube เลย นะครับแต่ยังไง ได้แล้วนะครับ คุณตุ๊กตาตอบมาแล้ว12นะครับคุณมีอาอริสานะครับกอไก่นะครับคุณณัชชาพร12คุณณัสริน6นะครับคุณไมมิ้น12นะครับผู้บ่าวข้าวหอมตอบกอไก่นะครับ มา ทำกันเลย ตรงนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่วาดรูปเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า กว้าง20เมตรตรงนี้กว้าง20เมตรเนาะ ก็ให้ไปเป็นกว้าง กว้าง20กว้าง20ฝั่งนี้ก็20ทีนี้ยาวเท่าไหร่เอ่ย ไม่ได้อีก เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ กว้าง20เมตรยาว40ก็กว้าง20ฝั่งนี้ก็20ยาว40ฝั่งนี้40ฝั่งนี้40ก็แสดงว่าเส้นรอบวงเป็นเท่าไหร่ครับ40บวก20บวก40บวก20เป็น รอบสระ รอบสระก็จะเป็นเท่ากับ เท่าไหร่ครับ80บวกอีก40เป็น120เมตรนะครับยาวรอบสระ120เมตร ทีนี้เราก็เอามาวางเลยต้นไม้ต้นที่1ตรงเนี้ยต้นที่1ห่างกัน10เมตรเนาะเขาบอกเนาะปลูกห่างกัน10เมตร ก็ ตรงนี้ฝั่งเนี้ยมัน40อยู่แล้วเราก็นี่เลย ห่างกันนี่40ห่างกัน10เมตรก็ได้เท่าไหร่แล้ว1 2 3 4 5 5ต้นและ6ต้น7ต้น8ต้น9ต้น10ต้น11ต้น12ต้นเห็นไหมครับคือถ้าเราวาดรูปอย่างนี้เราไม่ต้องใช้สูตรก็ได้เราก็ตอบไปเลย12นะครับแต่ถ้าเราอยากใช้สูตรเราก็จะต้องใช้สูตรนี้นะครับเดี๋ยวพ่อใหญ่เขียนสูตรให้สูตรมันก็คือว่า จำนวนต้นไม้ จำนวนต้นไม้ เท่ากับ ระยะทางทั้งหมดระยะ ทางทั้งหมดนะครับระยะทางทั้งหมด หารด้วย ระยะห่าง แค่นั้นเองนะครับจะไม่มีบวก1จะไม่มีต่อด้วยอะไรทั้งหมดเอาแค่นี้นะครับ เอาแค่นี้ นี่คือสูตรเนาะนี่คือสูตร เดี๋ยวเราแทนค่า จำนวนต้นไม้ก็คือ ระยะทางทั้งหมดก็คือ120หารด้วยระยะห่าง10ก็ตัดไปเลยนะครับเนี่ยเท่ากับ12ตอบ12กอไก่นะครับง่ายๆนะครับ ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่อยากวาดรูปเราก็ใช้ตัวนี้ได้เลยเนาะใช้สูตรตรงนี้ได้เลยระยะทางทั้งหมดหารด้วยระยะห่างเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ไม่ยากมากนะครับโอเคต่อมาข้อ3มีคนถูกเยอะแยะเลยเนาะ ต่อมาข้อ3ดาวพลูโตใหญ่กว่าพระอาทิตย์แต่เล็กกว่าดาวอังคาร ส่วนดาวอังคารเล็กกว่าโลกอะไรใหญ่ที่สุดกอไก่พระอาทิตย์ขอไข่ดาวพลูโตคอควายดาวอังคารหรืององูโลก ตอบมาเลยครับตัวนี้มันเป็น ข้อสอบนะอย่าเอาความจริงมาจับถ้าเอาความจริงมาจับผิดเลยนะครับ เริ่มเลยเดี๋ยวพ่อใหญ่ให้เวลา กี่นาที ถึง25นะครับ22 25นาทีนะครับ ตอบมาเลยครับกอไก่ขอไข่คอควายหรืององู